สวัสดีครับพี่น้อง FC มื้อนี้ผมสิมาบอกขั้นตอนการ เขาเรียกว่าล้างถังซักผ้าเนาะ ผมสิทำการล้างถัง นี่ล่ะ อุปกรณ์เฮาก็คือน้ำส้มสายชู นี่ ผมสิล้างถังให้พี่น้องเบิ่ง ยับไปไกลๆ เลย เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งคนทำวิธีขั้นตอนให้ FC ดูก็ต้องทำให้มันสุด เพื่อเป็นการแบบว่าบ่ได้ตั๋วกันเนาะ เอาให้เบิ่งเลยว่าขั้นตอนการเฮ็ดเป็นจั่งใด น้ำส้มสายชูผมก็ได้เปิดฝาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อ่ะ ล้างได้เลย ไป กลับลงไป ล้างตั้งแต่พุ้นละ ใส่เข้าไปนี่ ล้างทุกช่วงให้มันกัดออกเบิด ก็รู้อยู่ตั๊วน้ำส้มสายชูนะพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่เข้านี่ เปิดน้ำใส่พอ ในระหว่างที่เฮาตั้งเวลามันก็อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ เอาผมสิแพนกล้องให้เบิ่งบัดนี้เนาะ เวลา นี่ ก็สิล้างถังซักเนาะ โปรแกรมนี่ ผมสิเปิดน้ำประมาณนี้ล่ะ 2 ชั่วโมงเลย คือว่าเอาน้ำแบบเยอะๆ ไปเลย ประมาณนี้พี่น้อง ถ้ามักก็เอาไปใช้เบิ่งเด้อ ไปปรับใช้เบิ่ง ขอบคุณในการรับชมและติดตาม ถ้ามักคลิปก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปต่อไปในช่องพ่อบ้านสายบันเทิงให้เบิ่งใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม